คนที่ยืมเงินแล้วไม่คืน เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง เพราะว่ามีหลายๆท่านเองที่เป็นผู้ใจดี เป็นผู้ที่กลัวคนอื่นลำบาก กลัวเพื่อนจะลำบาก กลัวญาติพี่น้องจะลำบาก ก็ให้เขาหยิบยืมเงินไป แต่พอช่วยไปแล้วให้ไปแล้ว เขาไม่ยอมคืน คือไม่คืนเลยตั้งใจที่จะไม่คืน ริบเงินทองที่เราให้ยืมนั้น เอาไปเป็นของเขา โดยไม่คิดที่อยากจะคืน คือถ้าไม่มีก็บอกเขาว่าไม่มี ยังไม่สะดวกก็บอกเขาว่ายังไม่สะดวก ยังหาเงินอยู่ ยังติดขัดอยู่ ยังลำบากอยู่ ก็บอกเขาไปถ้าไม่มีจะคืน แต่บางคนไม่ใช่แบบนั้น ไม่บอกเจ้าหนี้ดีๆ ไม่พูดกับคนที่ช่วยเหลือเราดีๆ แต่กลับทำนิสัยไม่ดี เช่นไปบล็อกเฟซบล็อกไลน์เจ้าหนี้ เพื่อให้เจ้าหนี้หรือคนที่ช่วยเหลือนั้นติดต่อไม่ได้ คือหวังจะชิ่งจะริบเงินของเขา ไม่อยากจะคืนเงินเขา การกระทำแบบนี้มันมีโทษ เขาอุตส่าห์ช่วยเหลือเราในตอนที่เราต้องการจะใช้เงิน ในตอนที่เราลำบาก แต่ตอนที่จะคืนเขาไม่มีก็ควรจะบอกกับเขาดีๆ ว่ายังไม่สามารถจะคืนเงินเขาได้ ยังไม่สะดวก ยังติดลบ ยังหาเงินอยู่ ยังไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้ในตอนนี้ก็บอกเขาไป ไม่จำเป็นต้องไปหนีหัวซุกหัวซุน เพื่อไม่ให้เขาติดตามเราได้ ไม่ให้เจ้าหนี้ติดตามได้ การกระทำแบบนี้มีเจตนาที่จะไม่คืนเขา มีเจตนาที่จะเอาของของเขา การกระทำแบบนี้ก็เป็นการเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นอยู่แล้ว เป็นความคิดที่มีความโลภ เป็นการโลภที่อยากจะได้ของของคนอื่น ที่ไม่ใช่ของตัวเอง มันเริ่มตั้งแต่การคิด โทษของการคิดที่จะเอาของเขานี้มันก็เป็นกรรมหนัก เมื่อคิดแล้วก็ลงมือกระทำ หรือบางคนก็อาจจะพูดด้วย เช่นพูดโกหก บอกเจ้าหนี้ว่าไม่มี บางทีตัวเองก็มี แต่เอาไปใช้อย่างอื่น ไม่คืนเขา ซึ่งการพูดแบบนี้ก็เป็นการพูดโกหก มันก็จะมีโทษจากการพูดโกหกอีก และถ้ามีเจตนาที่จะเอาของของเขา โดยที่เจ้าของไม่ได้ให้ มันก็จะเป็นอาการแห่งขโมย ถึงแม้เขาจะให้เรายืมก็จริง แต่เขาแค่ให้ยืม เขาไม่ได้ให้เรา เมื่อถึงเวลาที่เราบอกกับเขา เราเองก็ต้องนำเงินเนี้ยไปคืนเขา แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาแล้ว เราไม่สามารถคืนได้ ก็ควรจะบอกเขาว่ามันเป็นเพราะอะไร ไม่ควรจะมีเจตนาที่จะไปโกหกเขา ไม่อยากคืนเขา อยากได้เงินของเขา แล้วก็ปิดโทรศัพท์หนี บางคนนั้นก็เปลี่ยนไลน์ บางคนก็เปลี่ยนเบอร์ บางคนก็เปลี่ยนเฟซ การที่เราทำแบบนี้มันเป็นเจตนาอยู่แล้ว เจตนานี่แหละคือตัวกรรม มันเริ่มตั้งแต่ความคิดก็เป็นกรรม การพูดก็เป็นกรรม การกระทำก็เป็นกรรม อย่างเช่นถ้าเรามีความคิดโลภมากๆ คนที่มีความคิดโลภมากๆ มันก็จะเป็นไปเพื่อทุคติภูมิ ถ้าตายไปแล้วก็นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย หรือบางคนที่เมื่อมีความโลภแล้ว ก็อาจจะพูดโกหกออกมา การพูดโกหกนี้ก็มีโทษ โทษจากการพูดโกหกก็คือ จะถูกกล่าวตูด้วยคำไม่จริง คือจะถูกใส่ร้ายถูกใส่ความ และถ้าตั้งใจจะเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ อย่างเช่นที่เรายืมเงินเขาแล้ว แล้วมีเจตนาที่จะไม่คืน การเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย มันจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เรานั้นเสื่อมโภคทรัพย์ คือเสื่อมเงินเสื่อมทองนั่นเอง ซึ่งวิบากกรรมจากการที่เราตั้งใจจะเอาของของคนอื่นเนี่ย มันจะนำพาให้เรานั้นเก็บทรัพย์ไม่อยู่ หรือทรัพย์ที่มีที่เราหาได้ มันจะเสื่อมไป มันจะมีหนทางที่จะทำให้เรานั้นเสื่อมทรัพย์ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเจตนาที่อยากจะได้ของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรา เขาให้เรายืมมา แต่เราไม่อยากคืนเขา เราจะเอาทรัพย์สมบัติเหล่านั้น หรือเงินทองเหล่านั้นมาเป็นของตัวเอง แบบนี้มันจะมีโทษ ฉะนั้นบางคนที่ชอบหยิบยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน เมื่อวิบากกรรมนั้นมันส่งผลก็จะทำให้ตัวเองนั้นเสื่อมทรัพย์ มีเงินทองเท่าไหร่ก็ใช้หมด มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ ก็จะทำให้ตัวเองนั้นต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน ถ้าวิบากกรรมนี้มันส่งผล แต่ถ้าวิบากกรรมมันไม่ส่งผลณปัจจุบัน มันก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมา กำลังที่จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเองนั้นต้องเสื่อมทรัพย์ไป หรือถ้าไม่ส่งผลในเวลาต่อมา มันจะรอส่งผลในเวลาต่อมาอีก เราสร้างกรรมอย่างใด เราจะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้น เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของกรรมได้ เพราะว่าเราทุกคนนี้ที่เกิดมานี้มันก็เป็นเพราะกรรม ร่างกายนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี้ มันก็เป็นกรรมเก่าที่เราสร้างเอาไว้แล้ว ฉะนั้นเหตุปัจจัยที่เราสร้างเอาไว้ณปัจจุบัน สร้างเอาไว้ตอนนี้ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ส่งผลเลยก็อย่าประมาท ดังนั้นเมื่อเราไปหยิบยืมเงินคนอื่นมา ถ้าเรายังไม่สามารถคืนเขาได้ก็บอกเขาตรงๆ ไม่ต้องไปโกหกเขา ก็ขอเลื่อนเขาไปก่อน หรือถ้าเราพอมีบ้าง ไม่เดือดร้อนจนเกินไป เราเองก็ทยอยคืนก็ได้ ดีกว่าเราไม่คืนเขาเลย ดีกว่าปิดโทรศัพท์นี้ ปิดไลน์ปิดเฟซ แล้วก็ให้เขาตามทวง หรือบางคนมีแต่ไม่อยากใช้หนี้ รอให้เจ้าหนี้ฟ้องต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เสียทั้งเวลา เสียทั้งเพื่อน เสียทั้งญาติ เสียทั้งพี่ เสียทั้งน้อง เคยรักใคร่กัน เคยคบกัน สุดท้ายก็มาแตกหัก เพราะหนี้สิน เพราะเงินทอง ฉะนั้นถ้าเราเองเป็นผู้ที่ยืมเงินใครมาแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะคืนเขาได้ ก็บอกเขาไปตามตรง ว่าเรายังไม่มี แต่อย่ามีเจตนาที่จะไปเอาของเขา โดยที่ไม่คิดจะคืนเลย แบบนี้มันก็จะมีโทษ วิบากกรรมอย่างหนัก ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัยด้วย ก็คงจะเป็นประโยชน์หรือเป็นข้อคิดสำหรับท่านที่มีหนี้หรือไปกู้ยืมเงินเขามา ก็นึกถึงเจ้าหนี้ที่เขาช่วยเรา และเมื่อเขาให้เรายืมเงินมาแล้ว เมื่อเรามีเราก็ควรคืนเขา หรือถ้ายังไม่มีก็ควรจะหาให้เขา หรือถ้าเรายังไม่มีตอนนี้ก็บอกเขาไปตรงๆ ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนั้นก็เป็นปัญหาของเขา แต่หน้าที่ของเราเมื่อยืมเงินเขามาแล้ว เราเองก็ต้องหามาคืนเขาให้ได้ จะช้าหรือจะเร็วก็ต้องคืนเขา ไม่อย่างนั้นเราเองนั่นแหละ จะเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนี้ครับ